เข้าห้างแล้วครับ ข้างในปลอดภัยวะ <laughs> ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะครับ ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาดูบรรยากาศตรงนี้ดีกว่า ด้านนี้ก็จะมีงานวัดอยู่นะครับเพื่อนๆ งานวัดด้านล่างนะครับผม มีอาหารการกินเยอะเลยนะครับ ด้านล่างเนาะ แล้วก็มีคนเยอะเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ จั่วที่บ้านลมแรง พัดต้นไม้กระดิ่งเสียงดังมากๆ ฝนตกหนักค่ะ จูจุ๊บก็ประสบภัยอยู่คนเดียวค่ะ <laughs> นะครับ อยู่ในที่ปลอดภัยเนาะนะครับผม ต้อมตามสาว ต้อมตามสาว จูบอกนะครับผม สาวใส่กางเกง <laughs> คุณผู้ช่วยว่าในห้างอากาศเย็นครับ ต้องเตรียมเสื้อผ้าไว้ตลอด ถ้าเป็นเด็ก ห้างต้องใส่เสื้อผ้า2ชั้นถูกต้องถูกต้องถูกต้อง นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ รัวๆยาวๆไปนะครับ เดี๋ยวขอปิดเสียงแป๊บหนึ่ง โอเค เปิดเสียงแล้ว มาตรงทางออกดีกว่าเนาะ มีอะไรเราจะได้ออกเร็ว <laughs> บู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  ตุ๊กตาน่ารัก <laughs> ตุ๊กตาน่ารักน่ารัก เดี๋ยวนี้คนสมัยนี้เขาชอบอย่างนี้กันเนาะตุ๊กตา นะครับ ใช่ครับอาจูเนาะกรุงเทพเวลาฝนตกแล้วมันจะมืดนะครับผม นะครับ คุณจูมาครับคุณจูมา ลาลาบูบูลาบูบูลาบูบูใช่ใช่ครับรับทราบคุณต้อมปิดเสียงแล้วดีแล้วนะครับผม ต้องบอก FC ด้วยว่าปิดเสียงอ๋อเปิดเสียงด้วย <laughs> เมื่อกี้ปิดเมื่อกี้ปิด อันนี้เปิดแล้วเปิดแล้ว โปรดทราบขณะนี้ข้างนอกฝนตกลูกค้ากรุณา อยู่ข้างในห้างก่อนนะคะอย่าเพิ่งออกไปนะคะ เดี๋ยวจะไม่สบายติ้งตอง <laughs> ติ้งตอง <laughs> อ่ะดูบรรยากาศตรงนี้ก่อนเนาะ พี่สันนี่ก็ส่งหัวใจมาให้นะครับขอบคุณมากครับพลังบวกบวกพลังบวกบวกจ้า ชื่นใจชื่นใจ ชื่นใจชื่นใจ ข้างนอกฝนตกจ้า ใช่ครับมีครับมีครับ คุณต้อมเป็นประชาสัมพันธ์ของห้างได้เลยครับรับทราบ ผมต้องตกเข้าห้างครับนะครับคุณจูก็อยู่แถวๆนี้แหละค่ะขอบคุณคุณจูที่ห่วงใยด้วยนะครับผม ติ้งตองติ้งตอง ลูกค้าท่านใดลืมกระเป๋าไว้กรุณาติดต่อที่ประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ติ้งตอง <laughs> เดี๋ยวไปดูฝนหายกันยังครับ โอ้ยยังแรงอยู่เลยนะ ครับสวัสดีคุณกาหลงด้วยนะครับคุณกาหลงบอกว่า สระบุรีฝนตกใช่ไหมนะครับผม ทักทายกันนะครับผม ฝนตกฝนตก พี่จันนีก็สวัสดีคุณกาหลงนะครับคุณจูบอกว่า อย่าตากฝนนะติ้งตองติ้งตอง <laughs>